สวัสดีจ้า 안녕하세요 มื้อนี้สิพาเฮ็ดก้อยกุ้งเต้นจ้า นี่ก็ถือว่าสดอยู่จ้านี่ เต้นดองแดงดองแดงอยู่นี่ ซื้อมาแต่ตลาดนัดจ้ะ 10,000 ค่ะ 10,000 วอน บ้านเฮากะ 270 280 บาทจ้ะนี่ ส่ำนี้ นี่เต้นดองดอง ตัวตายก็มี ตัวเป็นก็มีจ้ะ เพราะว่าเอามาล้างน้ำ ซื้อมาแต่มื้อเช้านี่ เลยมาเฮ็ดตอนแลงนี่ เฮ็ดก้อยกุ้งเต้นจ้ะ กินดิบ บัดนี้เฮาสิมาวิธีแบบว่าฆ่าเชื้อก่อนจ้ะ ว่าเฮาสิกินดิบฆ่าเชื้อด้วย นี่ โซจู เหล้าเกาหลีจ้า นี่ แช่ไว้จัก 5 นาทีจ้ะ เทใส่เลย ฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อ ช่วงนี้โควิดให้ เทเบิดเลย โอเค ครึ่งขวดจ้ะ ทิ้งไว้จัก 5 นาทีจ้ะ แล้วก็มากรองเอาแต่โตมัน ฆ่าเชื้อ อันนี้เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของพ่อน้องสุดยอดจ้ะ เพิ่นเคยพาเฮ็ดแบบนี้ อยู่บ้านเฮาก็เอาเหล้า 40 แทนก็ได้จ้ะ <laughs> ของแพง โอเคจ้ะ เดี๋ยวกลับมาเบิ่งจ้ะ ขอแช่ไว้จัก 5 นาทีก่อน นี่จ้า แช่มาได้ 5 นาทีแล้วจ้ะ ส่ำล้างฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์แล้วเนี่ยจ้ะ บ่ต้องล้างอีกเด้อจ้ะ เอามากรองเลยบัดนี้ เทใส่ตะแกรงกรองจ้ะ กรองให้เหล้ามันออก คันแม่นบ้านเฮาหอยนางรมเนาะ ก็ใส่โซดาเนาะ อันนี้สูตรนี้เป็นกุ้งใส่ล้างด้วยโซจูหรือเหล้าขาว กรองออก ให้มันสะเด็ดน้ำจ้ะ น้ำเหล้า สะเด็ดน้ำแล้วก็เอามาใส่หม้อเลยจ้า นี่ หม้อบัดนี้ มันก็สิบ่เต้นดอกจ้า แต่ว่าเฮาอาศัยว่าเฮากินดิบ แล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันสะอาดนะจ้า นี่มีเต้นแน่อยู่ ปรุงเลยจ้าบาดนี้ ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย นี่ ช้อนหนึ่งพอ แล้วก็ข้าวคั่ว มีช้อนหนึ่งเนาะ นี่จ้า มีข้าวคั่วสองช้อน โอเค แล้วก็พริกผง บ่ใส่หลาย พริกอันนี้เผ็ดจักหน่อย นี่ น้ำปลาแดกบัดนี้ที่ พ่อน้องสุดยอดเปิดให้แน่ น้ำปลาแดกจักหน่อยเด้อจ้าบ่ต้องหลายนี่ ส่ำนี้ก็พอ ต่อไป ต้นหอมผักชีสะระแหน่ใบผักแพรวหั่นปนกันในนี่ล่ะจ้า
ขาดบ่ได้ผักแพรว
แล้วก็บักนาว
ผักแพรวนี่ขาดบ่ได้เลย
ผักแพรวขาดบ่ได้ความแซ่บความนัว บีบลงไป ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง สูตรพ่อน้องสุดยอด เพิ่นเฮ็ดให้กินเรื่อยอยู่กะจำเอาเฮ็ดคือลาบคือหยังนี่ล่ะเนาะ ก้อยเนื้อก้อยคือหยังซี้ล่ะคือกันเลย เอาก่อน เม็ดมัน ปึ๊บเดี๋ยวคนก่อนแล้วค่อยใส่ผักทีหลัง เอาเริ่มน้ำปลา ปลาจักหน่อย พอก่อน โอ้หอมขึ้นเลยว่ะ น้ำลายแตกเลย ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง มันบ่เต้นดอกจ้ะเพราะว่าล้างเหล้ามัน เราเอาความสะอาดไว้ก่อน เพราะว่าเกาหลีหามาขายเขาก็บ่ได้ล้างดีคักเด้เขาก็มาล้างน้ำเปล่าสองสามน้ำแล้วก็มาแช่เหล้าจ้ะ ฆ่าเชื้อ เฮ็ดกินเองต้องเฮ็ดดีๆความสะอาด เพราะเรากินดิบเนาะมันบ่ได้กินสุก กินบ่เบิดก็สิเอาไปขวาอุ่นตั่วเนี่ย กินดิบก่อน โอเค บัดนี้ใส่ผักจ้ะสุมลงไป หัวหอมแดงต้นหอมผักชีสะระแหน่ผักแพรวจ้ะ นี่ โอเคโอ้ คักแท้พ่อ หอมเลยว่ะ
ข้าวเหนียวตุยบัด
ข้าวเหนียวบัดนี้ สีสัน บ่ได้แดงใจวายบ่ได้ใส่พริกหลายจ้ะกินกับข้าวมันสิแสบท้องต้องใส่หน่อยๆพริกผงเพราะว่าพริกผงมันรอบนี้ ใส่น้อยเดียวก็เผ็ดกะ โอ้ย บัดนี้ เอาพ่อน้องสุดยอดซิมให้แน่บาดนี้เป็นจั่งใดคิดว่าพอดีล่ะอ่ะ เป็นจั่งใดจ้าพ่อ แซ่บบ่
อืมแซ่บแล้วแซ่บแล้วพอแล้ว
พอดีเลยบ่ ว้ายเป๊ะเลยว่ะ
พอแล้วแซ่บแล้ว
พอแล้วนี่ อลังการนะ
หิวข้าวไปหาข้าวมากินแล้วมัน
เดี๋ยวซิมกันเด้อบัดนี้แม่น้องสุดยอดซิมกันเด้อ จะคำกัน หอมผัก แซ่บ
ขนาดใส่น้อยเดียวมันเผ็ดส่ำนี้วะ พริกเผ็ดแฮงอยู่ดีวะ
ใส่น้อยเดียวเผ็ดเลย
ก็เด็ดละ หิวข้าวแล้วบัด
จ้ะ เอาตักใส่จานเนาะบัดนี้พ่อ กินข้าวเฮาบัดนี้ ได้แล้วแลงแล้ว เอาพ่อเทใส่จานดู นี่ ก้อยกุ้ง พ่อน้องสุดยอด แม่เป็นผู้เฮ็ด แม่น้องสุดยอดเฮ็ด สูตรเพิ่นนั่นล่ะ เอาเหล้าล้างจ้ะ ฆ่าเชื้อ ส่ำแอลกอฮอล์ล้างเลย อ่ะ พอแต่ บ่กิน บ่อิ่มค่อยตักใหม่ มาจ้ะ เอาซดอีกเบิ่งพ่อ
หอมหอมแดงนะ
โอ้ย นะ ข้าวเหนียว ในหม้อไปเอามาเด้อ ข้าวเหนียวบัดนี้ โอเคจ้า สำหรับช่องพ่อน้องสุดยอดหากินในเกาหลี มื้อนี้ก็พาเฮ็ดก้อยกุ้งจ้า เฮ็ดคือลาบคือก้อยหมูก้อยงัวทั่วไปล่ะจ้า แต่ว่าตรงที่เคล็ดลับก็คือว่าเอาเหล้าขาวจ้าล้าง ฆ่าเชื้อโรคฆ่าหยังเนาะ จักอยู่น้ำหนองใดแน่เนาะ นะจ๊ะ แล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ เพื่อติดตามในคลิปต่อไปนำเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนี้นะคะ เพื่อสิได้เฮ็ดคลิปดีๆ อาหารแซ่บๆ ให้สู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ จ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า